สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อเลยว่า อ่า สภาพบ้านเมืองของที่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยนอกเหนือจากแท็กซี่ที่แสนจะประทับใจนั้น อีกเรื่องหนึ่งที่ KhunTao ประทับใจก็คือสภาพบ้านเมืองของเขา เขาเรียกว่าอะไรอะ ผังเมืองของเขามั้งคะ คือ มันดูเรียบร้อยมาก ดูเป็นระเบียบมาก ดูดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความสะอาด สะอาดมากจริงๆค่ะ แล้วข้างทางเนี่ยก็คือไม่มีรถเข็น ไม่มี อ่า ร้านอาหาร ไม่มี ไม่มีการขายของข้างทางอะค่ะ คือมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก จริงๆมันก็เรื่องเนี้ยมันก็เป็นทั้งความประทับใจแล้วก็ความผิดหวังของ KhunTao นิดนึงในฐานะคนไทย เพราะว่าเราอยู่เมืองไทยเนาะ เราก็จะติดกับสภาพที่แบบ เออ เห็นรถเข็นร้านขายอาหารข้างทางอะไรเงี้ย ซึ่งเวลาเราอยากกินอยากอะไรเงี้ย เราก็สามารถแบบเดินแล้วก็หยุดซื้อกินได้เลยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นี่จะไม่มี ซึ่งกว่าที่ KhunTao จะเข้าใจว่าจริงๆแล้วบ้านเมืองเขาพัฒนาและเจริญมากก็ ก็เพิ่งปีนี้เองค่ะว่าเพิ่งจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่มีตรงนั้น เพราะว่าเขาจัดวางผัง ผังเมืองของเขาเนี่ยดี แล้วก็เขาพยายามทำให้ประเทศของเขา เอ่อ เป็นระบบระเบียบนะคะ เพราะว่าถ้ามีการขายของข้างทางมันก็อาจจะทำให้อาหารมีมลพิษ เดี๋ยวก็จะมีเรื่อง เอ่อ ความสกปรกของอาหารอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีปัญ- ปัญหาได้สำหรับผู้ที่มาบริโภคเนาะ ดังนั้นเขาก็ มันเกิดจากความใส่ใจต่อพลเมืองและประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศเขาอะค่ะ ดังนั้นเขาก็เลยต้อง อ่า คำนึงถึงความสะอาดความเรียบร้อยต่างๆอะนะคะ ดังนั้นใครก็ตามที่มาเอมิเรตส์แล้วคาดหวังจะได้เห็นอาหารข้างทางในแบบสไตล์เอมิเรตส์อะไรเงี้ย คุณก็จะไม่ได้เห็นอาหารข้างทางแบบนั้นค่ะ เว้นแต่ว่า อ่า มันจะเป็นอาจจะมีบางสถานที่ที่เขาจัดเป็นโซนขายอาหารโดยเฉพาะก็อาจจะมีในบางเมืองนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกเมือง หรือบางครั้งก็อาจจะมีตลาดนัด ซึ่ง KhunTao ก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยตามสถานทูตไทยเนี่ยเขาก็จะมีแบบเหมือนตลาดนัดแล้วก็ให้คนไทยไปขายของขายอาหารไทย อ่า ซึ่งอาจจะทำให้รู้สึกเหมือน เอ่อ อยู่ประเทศไทยนิดนึง เพราะว่าเขาก็จะตั้งโต๊ะขายอะไรอย่างเงี้ยให้ความรู้สึกเหมือนเป็นอาหารข้างทาง อาหารรถเข็นอะไรแบบนั้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่คุณน่าจะสังเกตได้เมื่อมาที่ประเทศเอมิเรตส์ก็คือตามร้านค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ร้านขายอาหาร ร้านขายของชำ อ่า ร้านขายหนังสือทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นตามตึกแถวอะไรอย่างเงี้ย คนขายจะเป็นผู้ชาย จะหายากมากที่จะเป็นผู้หญิงนะคะ คือแม้กระทั่งร้านตัดเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้า พนักงานก็จะเป็นผู้ชายหมดเลยค่ะ น้อยมากที่จะมีผู้หญิงอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยไปครั้งแรก KhunTao ก็มาครั้งแรก KhunTao ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่มีผู้หญิงเลยแปลกประหลาดมาก แล้วก็ เออโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายทั้งนั้นที่จะดูแล หรือว่าเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนขาย รวมไปถึงร้านอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างเลยก็จะเป็นผู้ชายทั้งนั้นค่ะ เว้นแต่ว่าถ้า ถ้าเราไปห้าง สรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นผู้หญิงมากขึ้นหน่อยที่จะเป็นพนักงานขายค่ะ ซึ่ง KhunTao ก็คิดว่าหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไม คนขายเจ้าของร้านตามร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้ชายนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่า ประเทศนี้เป็นประเทศมุสลิมนะคะ ซึ่งเขาค่อนข้างจะให้เกียรติบรรดาสตรีนะคะ ก็คือ อ่า ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไปทำงานในส่วนที่ผู้หญิงควรจะทำมากกว่า อาจจะเป็นพยาบาลเป็นหมอ อ่า เป็นนักการบัญชีอะไรอย่างเงี้ย ทำงานในบริษัทอะไรแบบนี้มากกว่า ถ้ามาขายของตามร้านค้าอะไรเงี้ย ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือ ทุกๆสถานที่ทุกๆร้านค้าที่เอมิเรตส์จะมีแอร์ค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตามเปิดเข้าไปเนี่ยคุณก็จะสัมผัสถึงความเย็นฉ่ำของแอร์นะคะ ซึ่ง KhunTao ก็รู้สึกแปลกประหลาดใจมากแล้วในความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศนี้มันหรูมากจริงๆเลยอะไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็มีแต่แอร์แม้กระทั่งแบบสมมติว่าตอนนั้น KhunTao อยู่อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมคะพอเปิดประตูไปอะชั้นล่างมันก็จะเป็นแค่บันไดเฉยๆไม่ได้มีใครอะค่ะคือพอห้องมันก็จะแยกๆออกไปเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะส่วนกลางอะขนาดส่วนกลางอะมันยังมีแบบยังมีแอร์อะค่ะคือไม่ได้เหมือนบ้านเราที่แบบส่วนกลางก็คือไม่ได้มีแอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าที่เอมิเรตส์เนี่ยจะมีแอร์ทุกที่จริงๆนั่นก็น่าจะเป็นเพราะว่าประเทศของเขาอะในฤดูในฤดูฤดู ในฤดูร้อนใช่ไหมคะมันร้อนมากจริงๆเลยอะค่ะคือจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีแอร์ไม่งั้นคนก็แย่กันเลยอะค่ะอยู่ไม่ได้จริงๆ แล้วก็เอ่อรวมไปถึงนะคะไอ้ที่ว่ามีแอร์เนี่ยไม่ใช่แค่ตามตึกต่างๆนะคะร้านค้าต่างๆแม้กระทั่งร้านขายของแบบ เอ่อรับเหมาก่อสร้าง ขายหนังสือขายอาหาร เอ่อทุกที่อะค่ะมีแอร์หมดเลยอะคือนั่นก็เป็นความรู้สึกแบบ Amazing สำหรับ KhunTao มากเลยเพราะว่าบ้านเราเนาะถ้าสมมติว่าอย่างไปร้านแบบสมมติว่าเราไปซื้อของตามร้านค้าทั่วไปอะที่ไม่ใช่แบบ มินิมาร์ทหรืออะไรเงี้ยก็มันก็จะไม่มีแอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ที่เนี่ยไม่ว่าจะร้านเล็กร้านใหญ่ก็มีแอร์ทั้งนั้นเลยค่ะ อ่ะตอนนี้เราจะมาพูดถึงสภาพตึกรามบ้านช่องนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยสีของตึกสีของบ้านของที่เอมิเรตส์เนี่ยมักจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีขาวค่ะซึ่งเคยถามเหตุผลสามีเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะคะเขาก็บอกว่ามันเป็นเพราะว่าประเทศนี้มีทะเลทรายเยอะบางครั้งก็จะมีพายุทะเลทรายใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเวลามีพายุทะเลทรายแล้วมันแบบสัมผัสกับตัวตึกอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดความสกปรกมันจะเห็นความสกปรกได้ง่ายค่ะด้วยเหตุนี้เขาก็เลยทำสีบ้านเป็นสีน้ำตาลอ่อนหรือว่าสีขาวซึ่งมันจะ อ่า เวลามีทะเลทรายมาปะทะใช่ไหม มาปะทะตัวตึกตัวบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็จะไม่เห็นความสกปรกอะค่ะ มันก็จะกลืนไปกับสีของตึกนั่นเองค่ะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือคุณเต่ารู้สึกว่า ภายในอาคารภายในอพาร์ตเมนต์ต่างๆ จะดูมีความหรูหรามากนะคะ ซึ่งก็สงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไม แม้กระทั่งในอพาร์ตเมนต์ที่คุณเต่าไปอยู่ตอนแรกๆ มันก็จะเป็นห้องสตูดิ ห้องสตูดิโอเล็กๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่ทำให้ดูหรูหราอะค่ะ จนกระทั่งคุณเต่าได้สังเกตเห็นว่า อ๋อ ที่นี่อ่ะเพดานของ เอ่อ ตามที่พักอพาร์ตเมนต์ต่างๆอ่ะ มันจะสูงสูงมากจริงๆ ดังนั้นมันทำให้ห้องเนี่ยมันดูหรูหรามากขึ้นนะคะ รวมไปถึง เอ่อ การตกแต่งของเขาด้วยนะคะ ที่มักจะนิยมใช้สีแบบน้ำตาลอ่อนอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ดูหรูหรา โอเค แล้วก็อย่างไรก็ตาม คุณเต่าก็ถามกันว่า เอ๊ะ ทำไมที่นี่แบบถามสามีว่าทำไมที่เนี่ยเพดานส่วนใหญ่ถึงสูงนะ เขาก็บอกว่า อ้าว เธอไม่รู้เหรอ การที่อาคาร บ้านเมืองต่างๆเนี่ยมี เอ่อ เพดานที่สูงเนี่ย มันเหมือนเป็นการช่วยให้ เอ่อ ช่วยลดความร้อนนะคะ เพราะว่าประเทศเนี้ยมันเป็นประเทศที่ร้อนเนาะ อย่างที่บอก ดังนั้นการที่บ้านหรืออาคารต่างๆมีเพดานที่สูงอ่ะ มันเหมือนช่วยลดให้ความ ความร้อนมันน้อยลงอะค่ะ และการที่มีเพดานที่สูงมากก็ทำให้ บ้านสภาพภายในที่พักอะไรต่างๆมันดูหรูหราได้จริงๆค่ะ อย่างพอกลับไปที่ไทยทีเนี่ยคุณเต่ารู้สึกว่าทำไมเพดานบ้านเรามันเตี้ยมากจริงๆ มันต่ำมากจริงๆเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเราอยู่ที่นี่จนชิน พอไปบ้านเราเนาะเราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเพดานมันต่ำจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาล่ะค่ะ สำหรับวันนี้คุณเต่าก็ขอแบ่งปันเรื่องราวเพียงเท่านี้แล้วกัน ตอนนี้ยังคิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ถ้าวันนี้เล่าอะไรไปแล้วแบบรู้สึกสับสนงุนงงต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณเต่าก็เล่าสดๆเลย ไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีอะไรเงี้ย คิดอะไรได้ก็พูดออกมา ดังนั้นก็หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะคะ สำหรับคนที่สนใจที่อยากจะมาเที่ยวหรือมาอาศัยมาเรียนที่เอมิเรตส์นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็สภาพบ้านเมืองของเอมิเรตส์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ